Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
ออลนิว อีซูซุ เอ็กซ์ ซีรีส์ ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ เอ็กซ์
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
เราเข้าในส่วนของ on road กันแล้วนะครับพี่กอบ
นี่จะเข้าเกียร์ยังไงเนี่ยต้องสิบเกียร์เนี่ย
<laughs> เจ็ดเกียร์ผมก็พอพี่โอ้ถ้ายิ่งมาสิบเกียร์นี่ผมน่าจะวิ่งได้สามสิบโลลิตรเลยนะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห ลองดูดีกว่าเดี๋ยวเกียร์สุดท้ายจะเข้ากันที่เท่าไหร่ วิ่งสักร้อยยี่วิ่งสักร้อยยี่สิบนะพี่โบ๊ทเพราะว่าสักสิบเกียร์เนี่ย ที่ร้อยหนึ่งผมเข้าได้ไม่ครบแน่ๆต้องมีต้องต้องสักประมาณร้อยยี่สิบอ่ะ
ครับผม
แล้วอยากดูรอบของเครื่องยนต์หน่อยว่าจะเป็นเป็นอย่างไรบ้างนะเมื่อเปรียบเทียบกับแค่เจ็ดเกียร์เนี่ย
มาที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยดีกว่านะในส่วนของที่เป็น
ครับ
Navara นะครับ Navara ใหม่นะครับก็เอาเครื่องยนต์จากรุ่นพี่มาใช้เลยนะครับก็คือในส่วนของเจ้า Nissan Terra นะครับก็คือเครื่อง สองพันสามร้อย ซีซีนะพี่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับต่อนาทีนะครับแล้วก็เรียกแรงบิดมาได้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับอ่าฮะแล้วก็ส่วนน้ำมันเนี่ยก็สามารถเติมได้ถึง บี ยี่สิบ เลยนะครับกับเกียร์อัตโนมัติเจ็ดสปีด
โอ้โห โอ้โหนี่นี่เครื่องยนต์ใหม่แล้วเหรอ
เครื่องยนต์ใหม่ครับ
สองพันสาม สองพันสองพันสามร้อยซีซีเนี่ยนะ
ครับ
ร้อยเก้าสิบแรงม้า
ครับ
อันเนี้ยเบาะเบาะแค่ สองพัน ซีซีพี่โบ๊ท สองร้อยสิบสามแรงม้าแล้วว่ะ
โอ้โหเอามาทำไมเยอะแยะ
เป็นไงแล้วก็สองร้อยสิบสามแรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อย รอบนะ
อ่าฮะ
แล้วก็อะไรอะไรที่มาเยอะแยะนะอ๋อ แรงบิด แรงบิดมาทำไมเยอะแยะห้าร้อยนิวตันเมตรอ่ะ
โอ้ย
ที่ สองพันสองร้อย รอบด้วยนะ
เยอะไปหมดเลย
แต่มันแค่เครื่องเครื่องตั้ง สองพันสามร้อย นะ
อ๋ออ๋อ twin turbo เหมือนกันอ่ะอ่าถือว่าเป็นเทอร์โบคู่เหมือนกัน
แล้วก็เกียร์ที่สำคัญนะเกียร์สิบ speed
อือหือ
ของ เจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้
อือหือ
เกียร์สิบ speed นะ
อืม
อ่า
แต่เกียร์พี่อะใช้ยาก
ยากยังไง
ปรับลงปรับขึ้นก็ลำบาก
ไม่ไม่เห็นงงเลย
เครื่องยนต์ของพี่ก็เท่านั้นใช่ไหมมาที่ผมบ้างดีกว่าว่าไหนๆเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ตัวถังใหม่ด้วยเครื่องยนต์ใหม่ด้วยหัวใจใหม่นะครับการขับขี่ก็ในส่วนของอัตราเร่งต่างๆมันดีกว่าเดิมนะผมว่ามันดีกว่าเดิมนะครับก็การขับขี่ในส่วนของการเร่งแซงต่างๆก็ทำได้ดีขึ้น
นี่ผมอยู่ที่เกียร์แปดนะแปดสิบมากกว่านี้ครับไม่ยังไม่ยอมเข้าให้
แปดสิบตอนนี้ผมได้ผมผมได้แค่เกียร์หกไม่สามารถขึ้นเกียร์เจ็ดได้
ไปเลยไปเลยไปที่ร้อยหนึ่งที่ไปที่ร้อยหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวไปที่ร้อยหนึ่ง
อ่า
อ่ะที่ร้อยหนึ่งขึ้นเกียร์เจ็ดได้ครับ ประมาณพันเจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบประมาณเนี้ยที่หนึ่งร้อย
ที่หนึ่งร้อยนี่ผมตามพี่โบ๊ทเลยนะเนี่ยแกสิบเข้าได้ไหมเดี๋ยวก่อน
ที่เกียร์เจ็ดด้วยนะ
ยังเข้าไม่ได้รถ มันก็เกียร์สุดท้ายไงก็คือเกียร์สุดท้ายไง
อือฮึ
อ่าเนี่ยผมเข้าผมเข้าเกียร์สุดท้ายแล้วเกียร์สิบนะ อ่า รอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยรอบอ่ะ
อืม
อืมเป็นไง พันสี่ร้อยรอบครับ
ต่างกันต่างกันพี่เกียร์เยอะไง
อ่า
เกียร์เยอะรอบทดทดทดของรอบมันก็น้อยกว่าอยู่แล้วเป็นปกติ
อ่าแน่นอน
ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปออฟโรดกันเลยดีกว่าพี่ เพราะ เราตั้งใจมาอยู่แล้วว่าเราต้องออฟโรดต้องสนุกกันแน่นอนนะครับสำหรับสองคันนี้
ครับ รอบแต่รอบนี้คุณสบายใจได้นะผมเตรียมเชือกมาเผื่อคุณด้วย
โอ้โหแม่ผมไม่จำเป็นต้องใช้พี่ เพราะตอนนี้ผมบอกเลยว่าเขาเสริมระบบเข้ามาให้เยอะพอสมควรและแตกต่างจากรุ่นเดิมมาก อ่าฮะ อย่างน้อยเขาก็มี
แล้วไม่เป็นไรคุณ ผมผมก็เขาเสริมอะไรมาก็ไม่รู้แต่ผมเสริมเชือกให้คุณละหนึ่งเส้น
โอ้โห แหมต้องขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้เลยพี่ เดี๋ยวคุณผู้ชม
ถูกต้อง
ไปดูกันเลยดีกว่าว่าบนออฟโรดเนี่ยสองคันนี้จะเป็นยังไง ไปครับ
ครับผมไปกันครับ เอ้วันนี้เราจะเล่นกันไงดีพี่บอสเราจะขับสองขึ้นเขาเลยไหม
โอ้โห แหม รถมันมาใหม่พี่เราก็ต้องลองให้ครบดีกว่า
เอาอย่างนั้นเลยเหรองั้นเราขับเป็นปกติเหรอหรือจะยังไง
ขับเป็นปกติก็ได้เราไม่ต้องเล่นถึงขนาดนั้นดีกว่า เราเอาแค่อย่า four low ดีกว่า ขับสองกับ four high ก็พอ
อันนะ คิดว่าจะไปได้เหรอ
มันต้องได้สิ
ครับ
หรือว่ามันต้องถึงกับ diff lock เลยไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ก็รถพี่โบ๊ทอะไม่แน่ นี่นี่ฟอร์ดนะนี่เขาขึ้นเองยังได้เลยผมไม่ต้องขับเขาก็ยังขึ้นไปเองได้เลยอ่าขึ้นมาก็แรงก็ดีนะฮะเวลาขึ้นเขาอาจจะมีเสียงพัดลมดังไปบ้างสำหรับเจ้าฟอร์ดนะ
อืมของผมนี่เงียบกริบเลยพี่
ก็ก็
เพราะเขาใช้กระจกลดเสียงเข้ามาช่วยในห้องโดยสารด้วยเพื่อไม่ให้เสียงมันดัง
อ๋อเหรอมีอย่างนั้นด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ่า นี่เราก็มาถึงจุดกลับใจแรกแล้ว
ถูกถูกมันไม่ใช่แรกสิมันอันเดียวจะไปต่อไม่ไป พี่โบ๊ทจะกลับแล้วเหรอ
เปล่าผมก็ให้น้องเขาถ่ายป้ายจะได้เห็น
โอ้ยคิดว่าแค่นี้จะกลับแล้ว
ไปแล้วนะครับ
ครับเชิญเลยครับติดไหมโอ้โหไปได้ล้อลอยแบบฟึ้มแต่ว่ายังไปได้ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
มีแต่สลิปทำงานอย่างดี นี่เราฟอร์ดจะไปได้ไหมเนี่ย ก็น่าจะไปได้นะ ปึ๊บ อ๋อสบาย
โอ้โห แค่จุดกลับใจแรกนี่ก็ถนนแย่ลงไปเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้ โอ้โห ไปครับ
ไปครับ ต่อครับ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ตอนนี้ยังเป็นขับสองกันอยู่นะครับ
ใช่แล้ว
อือฮึโอ้โห นี่อาจต้องเทคนิดหนึ่ง เป็นสาย ผมเทคก่อนนะ
ติดแล้ว ฮ่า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 
ไม่ได้ตีเมื่อกี้มันลงลงลึก
โอ้ไม่ติดนะติดแล้ว
มา traction control มาทำงานพี่
ก็ปิดสิครับ ยังไงก็ติด
มันก็เลย ตัดรอบเครื่อง
อ่ะเทคใหม่ก็ได้นะผมไม่ว่า
ไปแล้ว
สายเราก็จะแย่เหมือนกันนะ
ขับสี่ไม่ยากพี่ เออ
ไม่ใช่ครับ
ขับสี่แล้วก็ไหลง่ายๆเลย
แรงไม่มี ไปแล้ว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 
ไงพี่
นี่ผมใช้ขับสองนะ
ครับ
ติดแล้ว
ติดเหมือนกันใช่ไหม
ติดแล้วติดแล้ว <laughs> ติดแล้วมาแล้วครับขับสี่ ขออนุญาต ขับสี่พี่บอสเราต้องใช้ขับสี่ขึ้นกันแล้วแหละไม่ไม่ไหววันนี้ครอบนี้ยากเหลือเกิน
ใช่เพราะดูเส้นโอ้โหมันเป็นแบบ ไม่ไม่ไม่สีไม่ไหวอ่ะเอาพูดง่ายๆ <laughs> ไม่สีไม่ไหว
โอ้ ไม่ไหวละไม่ไหวไป โอ้โหรอบนี้รอบนี้สนุกครับคุณผู้ชมรอบนี้เขาก็จมทางโหดมาก
แต่สี่พอสี่ล้อแล้วมันเหมือนขนมเลยอ่ะ
แน่นอน แล้วเขาจะมีไว้ทำไมล่ะครับพี่บอส
<laughs> กรุบกริบมากเลย อ่าไหนพี่จะเลือกซ้ายไหม
ซ้ายก็แย่สิ
<laughs> ไปไหมซ้ายอ่ะ
ไม่ไป
เอาทำไมพี่ไม่ไปลำบากล่ะ
เรื่องอะไรเรา
<laughs>
สบายโอ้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 ยนี่เขาขึ้นเองยังได้เลยผมไม่ต้องขับเขาก็ยังขึ้นไปเองได้โอ้ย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 
ไหนบอกว่านิ่มไหนบอกว่านิ่ม
โอ้ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเมื่อตะกี้ แย่แล้ว นี่ดีที่เป็น Wildtrak แต่ผมชอบผมชอบพวงมาลัยจริงๆคุณผู้ชมมันเบาดิ
อ๋อมันมันดูข้างหน้าให้เลยนี่โอ้ยผมดูที่กล้องมองเห็นข้างหน้าเลยอ่ะ ก็เยี่ยมอ่ะแล้วมีเส้นบอกระยะให้ด้วยเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหักพวงมาลัยอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งดีอ่ะ คือถ้าอยู่ในที่แคบหรือว่าที่ที่เป็นอุปสรรคจริงๆผมว่ากล้องมีประโยชน์มากเลยเนี่ย
ก่อนถอยออกไปก่อน
โอ้โหนี่นี่ไฮยังไต่ไม่ได้เลยเหรอ
ลื่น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 เราถอยหลังหน่อย
โลไหมโลไหม
โลแล้วครับคุณผู้ชม
ต้องโลแล้วใช่ไหม
โลแล้วครับ ไม่ฝืน
ยังเหลือ diff lock อีก <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไต่ไม่ได้เหลือโลแล้วเนี่ย
ยังยังมันต้องเทคนิดนึง
อื้อหือนึกถึงขาลงเลยนะเนี่ย
ยังไม่คูดนะครับพี่บอส ยังไม่มีอะไรคูด แต่คูดต้นไม้เบาๆ
สัญญาณมันขาดพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเอามาเดี๋ยวถึงตาของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ผมยัง โฟร์ High อยู่นะผมยังไม่เป็น โฟร์ Low ตามพี่กบนะ
เห็นไหมครับ
อ่าแหละ ไปก่อน
อ่าพ้นแล้ว พ้นแล้ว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  เป็นไงบ้างครับพี่บอส
โอ้ยแต่ความความเตี้ยนี่ ถือว่าใช้ได้
มาถึงก็บ่นถึงความเตี้ยเลย
ความเตี้ยครับโอ้ยมีกระแทกกันบ้าง
มาได้ไหม
แต่ผมยังมา four high นะครับ ของพี่กบเขา four low ผมอาจจะได้เปรียบในส่วนที่อ่าผมเป็น
อ้าว
all terrain มา
อืม
ผมมา four high นะพี่กบ
อืม
โอ๊บเดี๋ยวนะ มองไม่เห็น
อืม ได้แล้ว
นิดนึงมองไม่เห็นข้างหน้า อุ้ยโดนหลายอย่างเลยนะเนี่ย
โอ้โหนี่มานี่ฟอร์ดยังไม่โดนเลยเลยนะ ยังไม่มีตั้งปึ๊กทั้งแป๊กไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ความเตี้ยเป็นเหตุ
อืมครับเนี่ยนิดเดียวโดนนิดเดียวแต่ละที
อืม
อ่า
อ่ะพี่กบนี้เราก็ครึ่งทางแล้ว
ครับ
นะครับก็ก็ยังมีจุดอุปสรรคอีก อีกนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ชมภาพกันแล้วกันว่าเราจะขึ้นไปถึง
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
ยอดเขากระโจมกันทุละทุเลกันขนาดไหน
หรืออาจจะมีอีกหนึ่งที่บอกว่าพี่โบ๊ทติดแล้ว อ่า
<laughs> แล้วเราอาจจะจบกลางทางหรือฟอร์ดติดแล้วอะไรเงี้ยป่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะพี่โบ๊ทติดแล้วภาพอาจจะตัดมาตรงนั้นนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดสองคันนี้น่าจะขึ้นถึงเขากระโจมได้แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันข้างบนเขาครับ
<laughs> อ่า ได้ครับผมไปเจอกันทั้งหมดเลยครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสนุกสนานมากเลยนะเทปนี้
โอ้โห บอกเลยว่า
โอ้โหทางอย่างโหด
<laughs> ดูดูดูสีรถดีกว่า
ทำไม
โอ้โหฝากก็
ทางทางนี่เปลี่ยนไปเยอะแล้วก็แบบยากขึ้นเยอะสำหรับถ้าเปรียบเทียบกับทุกๆทีที่มาเนี่ยนะฮะ
ฝาโฟมาว่า ถูกครับ
ส่วนฟอร์ดนั้นไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ไงครับ
ขึ้นมานี่ไม่โดนอะไรเลยสบายสบาย
แต่สี่โลก่อนผมเลย
อะไรนะ
สี่โลก่อนผมเลย
<laughs> ทำไม
นี่นี่มาสี่โลเอาเอาช็อตที่สอง
ก็ดูยางสิ
เอา
แหม
เอา ก็มันได้มาจากโรงงานนะผมทำไงผมไม่ได้ไปเปลี่ยนน่ะ
เออ ก็จริง
<laughs> ผมผมขอเสริมอีกนิดนึงเพราะเดี๋ยวต้องมีคำถามคำถามว่าทำไมไม่เอาคันนู้นมาเทียบทำไมไม่เอาคันนี้ไม่มีรถครับ
อะไร อ่าฮะ อะไร
บอกง่ายๆ ไม่ทำไมไม่เอายี่ห้อนู้นมาเทียบทำไมไม่เอายี่ห้อนี้มาเทียบ
อ
ผมบอกง่ายๆเลย
ืม
ไม่มีรถครับ
เปล่าก็นี่ก็ใหม่ทั้งคู่ไง
ก็ใช่ก็ใหม่ทั้งคู่ไง เดี๋ยวเขาต้องถามถึงไง
ถูก อ๋อ
อ่าเดี๋ยวต้องถามถึงกัน
เดี๋ยวเราไปลองเราก็ถ้ามีปุ๊บเราก็จัดการจัดให้ทันทีล่ะ
เออ ใช่ ถูกต้องอยู่แล้ว
นะฮะ
อือหือ
ก็ขึ้นมาแล้วก็ฟอร์ดก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องน้ำมัน
<laughs> อุ้ย
ก็ออกมา แปดจุดหก อ่ะ
<laughs> ของผม สิบเอ็ดจุดห้า ครับ
นะต่างกันขนาดนี้คิดดูสิ
<laughs> เยอะนะเยอะ
เยอะมาก
เยอะ
นะฮะก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆสำหรับ Ford นะครับและในเรื่องของราคา
ครับผม
Ford ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
<laughs>
หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันบาท
โอ้โห ของผมนะครับ
ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
กี่โลลิตรนะวิ่งมา
สิบเอ็ดจุดห้า ครับ
สิบเอ็ดจุดห้า แปดแปด
อ่ะ feel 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 ก่อนผมพูดถึง feel นิดนึง
ผมชอบนะผมชอบ Ford อยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาถ้าไปเปรียบเทียบกับกับหลายๆรุ่นอะไรพวกนี้ผมคิดว่าเขาถ้ายังไม่นับ
อือหือ อือหือ
Raptor นะ
อือหือ
ผมคิดว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่
อื
อืมเพราะว่าการเก็บการสะดุ้งสะดอนเขาเรียกอะไรสะดุ้งกระดอน
ม อือหือ
บนถนนดำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาแทบจะไม่เขาเก็บได้หมดเลย
อืม อืม
คือไม่ใช่เก็บมาทั้งสั่นอย่างนี้นะ <laughs> บางคันนี่เก็บได้หมดเลยจริงๆก็คือสั่นอยู่อย่างนั้นนะ <laughs> นะฮะก็คือเขาเก็บแบบรายละเอียดพวกนี้ไม่มีไม่ไม่ค่อยมีให้เห็นต้องแบบหลุมใหญ่จริงๆหรือทางขรุขระจริงๆถึงจะแบบแลบขึ้นมาบ้าง
อือหือ อืม อืม
นะฮะส่วน
นาวาร่า
นิสสันเป็นยังไง
ต้องบอกเลยว่าในการเขาเรียกว่าตกแต่งปรับ
เปลี่ยนช่วงล่างอ่า
เปลี่ยนปรับปรุง ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเดิมปรับปรุงปรับปรุงอาจจะเสริมความหนืดของโช้คหน่อย
ปรับปรุงปรับปรุง อ่าฮะ
เสริมแหนบนู่นนี่นั่น
ครับ
เฮ้ยทำมาได้ดีขึ้น
ได้ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ อ่า on-road
อือฮึ
ก็พื้นที่ขรุขระก็ไม่มีกระโดด
อืม
อ่ะฮะตอนอย่างรุ่นก่อนนะ มันจะรู้สึก
อ่าฮะ
ยิ่งขึ้นออฟโรดโอ้โห นี่โปรดิวเซอร์เรานั่งมาด้วย โปรดิวเซอร์ยังงงเลยเฮ้ยนุ่มว่ะ
อ่าใช่ไหม
มันมันไม่ได้แบบกระด้างอ่ะ มันไม่กระด้างเลย
อ่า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 
คือมันยังมีความนุ่มแต่ไม่ได้นุ่มแบบยวบยาบนะ
อืม
มันยังนุ่มที่แบบว่า
อ่าฮะ
เออ เขาปรับแล้ว อ่า ความรู้สึกมันดีขึ้น
อื
อือฮึ
มแล้วก็เทปนี้ครับคุณผู้ชมพิเศษสุดอีกแล้ว
ครับผม
ครบ หนึ่งพัน เทปแล้ว
โอ้โห นี่เลย มีพลุไหมอ๋อไม่มี
ตุ้ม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 เลยเดี๋ยวเราใส่กราฟิกเอานะครบหนึ่งพัน
<laughs>
เทปของรายการคอคนรักรถนะครับตราบใดที่คุณผู้ชมยังติดตามเราและยังสนับสนุนเราอยู่เราก็จะอยู่อย่างนี้แหละ
ครับผม ครับผม ถูกต้อง
จนกว่าจะเบื่อกันไปข้างหนึ่ง
<laughs> ก็ ก็สามารถแนะนำติชม
ครับ
มาได้ทางทาง YouTube หรือไม่แฟนเพจ
ครับ ครับ
รายการของคนรักรถ
อ่ามาเลย
ได้เลยได้เลยใช่
ใช่ไหม แล้วเราก็ยังอยู่กันทุกๆวันนะฮะวันอาทิตย์ครับเวลาห้าทุ่มครึ่งทาง ที วี ห้า เอช ดี วัน กดหนึ่งครับ
ถูกครับและอีกสามช่องทางออนไลน์ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับสามารถติชม แนะนำรายการมาได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage รายการของคนรักรถ Car Lover นะครับ
ครับ
แล้วก็ทาง YouTube รายการของคนรักรถนะครับ
ครับ ครับ
และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือสามารถติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ครับผม
ครับ
แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับพี่กบ
ครับ
ยังไงเราก็ต้องขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับที่มอบรถ
ครับ
All New Isuzu D-Max นะครับพานุภาพพลิกโลกนะครับให้ทางทีมงานเราเดินทางมาถ่ายทำรายการในวันนี้ครับผม
พลิกโลก ครับวันนี้เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับรถดีๆอย่างนี้ฟอร์ดเท่านั้น
อืมนี่ Pro โฟร์ เอ็กซ์ด้วยโอ้โห
โอ้ ย Wildtrak ไปแล้วครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พันแล้ว yes
อันแรกก่อน
นี่รถเก๋งนี่
เดี๋ยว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 
เอารถเก๋งมาสู้กับกระบะเหรอ ไอ้คำว่ามีไม่กี่เจ้าของพี่อะ
จริง ลองหรือยังลองหรือยังไปจับนั่นน่ะลองยัง
มาดูเจ้าคันนี้ดีกว่า